ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับนะ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม Car Mechanic เหมือนเดิมนะครับ บนมือถือนะครับผม ก็เป็นเกม อ่าแนวขาย ชิ้นชิ้นส่วนอะไหล่รถนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับผมนะ ก็ขออภัยขอโทษด้วยนะครับผมนะตอนนี้ ฝนตกนะครับผมที่บ้านผม ฝนตกนะทุกคน ผม ที่จริงว่าจะไม่ ที่จริงว่าจะแบบ ขอให้ฝนหยุดตกก่อนละกันนะครับผมว่าจะมาอัดคลิปแต่ ก็มาอัดกันเลยดีกว่านะครับผมนะก็ขอโทษด้วยนะครับผมถ้ามีเสียงอะไรเข้านะครับผม ฝนตอนนี้ว่าฝนตกหนักไหมมันก็ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับนะอ่ะมาต่อจาก อี พี ที่แล้วกันเลยนะครับผมนะตอนนี้ซึ่งตอนนี้เราก็เหมือนเดิมครับผมเราก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเลย อะไรเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวซื้อของกันเลยดีกว่านะครับผมตอนนี้ เราจะขายอันถูกๆก่อนละกันได้ไหมขายขายขายเป็นน้ำมันสี่ร้อย ขายเป็นน้ำมันแล้วเอาอะไรอย่างหนึ่งดีวะยางไหมพันสอง อ่าได้นะครับผมแล้วไฟไฟไม่น่าได้ครับผมนะเป็นอ่าแบตเตอรี่ไหมพอปะอ่าพอนะครับโอ้ย เกิน เกินเกินเกินเอาใหม่ดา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 สั่งใหม่อ่ะเดี๋ยวเราเอาแบตเตอรี่มาก่อนละกันนะครับผมอีกอย่างละนี้อ่าแล้วเราก็กดสั่งอีกอันเป็นอันนี้ครับผม เป็นเอ่อยางรถเออกว่าจะนึกออกกว่าจะนึกได้ อ่ะก็สั่งเป็นยางรถมาด้วยกันนะครับผมไปกดใช้ไปเลยครับผมโอเคเดี๋ยวเราเอาของไปวางกันนะครับผมฝนนะตอนนี้ คือแบบไม่รู้นะครับผมอากาศมันแบบไม่เป็นใจบ้างนะครับผมนะ ไม่รู้ว่าเอ้า เออไม่รู้ เออแล้วก็เงียบจะพูดก็พูดไม่จบอ่ะเอาใหม่ พูดใหม่ พูดใหม่พูดใหม่ ก็คือที่บ้านผมฝนตกใช่นะตอนนี้ก็คือเออใช่เออก็พูดพูดไปแล้วรอบนึงว่าฝนตกแต่ทีนี้คือด้วยอากาศมันมันเปลี่ยนแปลงนะผมว่าอืม ไม่งั้นก็เป็นแบบพายุเข้าอีกนะครับผมนะมันก็เลยแบบให้ฝนตกวันสองวันฝนก็ไม่ตกนะแล้วทีนี้ฝนมันเพิ่งมาตกแล้วทุกคนเออไม่รู้เหมือนกันตกบ้างไม่ตกบ้างงงงง ก็เพิ่งมาตกได้สองสามวันแล้วนะครับนะฝนตกแล้วตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะครับผมมันก็ไม่ได้ตกแรงหรอกนะครับนะตอนนี้ก็ตกก็ตกพอมันก็ตกเออฝนตกแบบปล่อยๆอ่ะเนาะเออที่อาจจะพูดแบบมันก็แบบผมเป็นคนอีสานนะก็อยากพูดอีสานด้วยนะกัน แต่ไม่พูดแล้วกันพูดเป็นไทยแล้วกันนะครับเออพูดเป็นไทยดีกว่านะครับผมเราจะได้ดูดีแบบดูเป็นคนแบบมีอินเจอร์นิดนึงโอ้ย เดี๋ยวนะไม่มันไม่ตรงกับปากเท่าไหร่โอเคได้อยู่อะไรอะเมื่อกี้อะไรอะอ๋อน่าจะบักอันนี้บักเฉยๆนะสามสิบทอนยี่สิบขอบคุณครับผมไว้ก็ได้ช่วยกันใหม่ครับผมน้ำมันอย่างเดียวนะครับนี้น้ำมันเครื่องอย่างเดียวสามสิบราคาเดียวกันหมดนะครับผมก็เดี๋ยวเราดูอันต่อไปดีกว่า จริงผมอยากเออซื้อชั้นมาเพิ่มอีกสักนิดนึงนะครับผมเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้ายลูกค้ามาโอเคมาครับมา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 จ่ายตังก่อนก็ได้เออไม่ต้องเกรงใจทอนเจ็ดสิบขอบคุณครับมาครับโอเคสามสิบจ่ายเป็นเงินสดโอเคครับผมไม่ต้องทอนข้ามวันพอดีเดี๋ยวค่อยข้ามที่จริงผมอยากเอ่ออันนี้คืออะไรวะ มันต้องปลดล็อกยังไงอันนี้ผมยังไม่รู้นะครับผมนะนี่ก็เป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับผมเป็น ชั้นวางต่างๆเป็น rack นะครับผมหนึ่งพันนี้มันอะไรวะไม่รู้นะครับผมเนี่ยอันนี้มันปลดล็อกยังไงอ่ะหรือเราต้องมาปลดล็อกไอ้พวกนี้ก่อนดีเนี่ยอ่าน่าจะปลดล็อกอันนี้ก่อนนะครับผมเลเวลห้าอ่าเราก็ปลดได้แล้วนะครับอันนี้ไม่รู้มันเป็นอะไรอ่ะมันคืออะไรผมก็ยังไม่รู้เลยนะครับส่วนอันนี้เป็นขยะร้านอ่าผมรู้อยู่ส่วนนี้ก็รู้อยู่เออว่ามันคืออะไรมีพันนะครับเดี๋ยวเราปลดล็อกไปแล้วกันเออขอปลดล็อกไปเลยเดี๋ยวเรามาดูกันอีกแต่ตอนนี้อ่ะโอ้โห กองยางใหญ่เป็นยางรถนะครับโอเคใส่ชั้นวางอันนี้ผมอันนี้เราขายร้อยอยู่แล้วใช่เอ้ยเล่นขัดขัดนิดนึงนะครับผมนะโดยที่ว่าฝนตกนะครับผมพยายามจะพูดให้ดังและพยายามจะพูดให้เยอะนะครับผมนะ ไม่รู้ว่าได้พูดเยอะพูดน้อยมากสักเท่าไหร่นะครับพูดให้เยอะมากนะกันตอนเวลาตัดคลิปเนี่ยคือมันตัดยากไม่ใช่อะไรหรอกเราหาจุดอือหือกว่าตัดได้แต่ละอย่างเออข้ามวันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูของใหม่กันก่อนเปิดร้านเออไม่ต้องพูดละเรื่องส่วนตัวผมนะอ่ามามาที่จะมีเอ่อมีเป็นเอ่อพัดลมพัดลมแอร์ปะมีเป็นพัดลมแอร์แล้วก็เป็น เบรกอ่ามันอ่านว่าเบรกซีโวนะครับผมอะไรประมาณนี้แล้วก็มีเป็นยางนะครับแล้วก็เป็นแม็กสองอันเลยนะครับผมนะเป็นแม็กแล้วก็เป็น น้ำมันนะครับเฮ้ยเรามีเงินนะเราลองสั่งแม็กมาเออสั่งแม็กมาสักหนึ่งแล้วกันไม่เสียหายใช้ไปเนี่ยเออสายฟ้าเนี่ยคือเราต้องสั่งไอ้นี้ด้วยนะผมว่าอ่าสั่งชั้นวางนะครับผมคือตัวนี้ตอนนี้ชั้นวางก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับผมก็หมดแล้วกดทิ้งกดทิ้งกดทิ้งกดผิดเออตั้งราคาก่อนละกันราคาแม็กเหรอ ร้อยใช่ไหมอืมเอาสักร้อยร้อยห้านี่ก็กำลังดีโอเคร้อยห้าก็พอเออมานี้แหละร้อยห้าโอเคอ่าเปิดร้านกันต่อเลยเดี๋ยวเรามีเงินเดี๋ยวเราค่อยซื้อชั้นมาวางใส่นะครับ ตอนนี้ เบรกเหรออันนี้ได้เป็นเบรกนะผมว่าแล้วก็เป็นส่วนนี้ผมไม่แน่ใจเป็นพัดลมอะไรเนี่ยเรดเออผมก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยคล่องนะครับโอเคมาลูกค้ารอน้ำมันเครื่องอย่างเดียวครับผมสามสิบขอบคุณครับอันเดียวนะครับสามสิบโอเคครับไม่ต้องทอนขอบคุณครับน้ำมันก็ขายดีนะโอ้ยพี่ผู้ชายท่านนี้ซื้อเยอะเลยนะครับไม่รู้กี่อันอ๋อสองอันทอนสิบขอบคุณจ้าพี่ผู้หญิงท่านนี้ซื้อแม็กเปล่าไอ้แม็กขายออกเลยว่ะหนึ่งร้อยหกพอแค่หนึ่งเท หรือว่าเราต้องกดราคาขึ้นอีกดีปะเออกดราคาขึ้นอีกก็อันนี้สามสิบใช่ไหมสามสิบผมขอเอาขึ้นสักสามห้าได้ไหมอะน้ำมันเครื่องนะเออน้ำมันเครื่องเอาขึ้นสักสามห้าแล้วกันมาสามหกไหมเฮ้ยเราขาดทุนนะเนี่ยเอาสี่เลยสี่สิบเลยสี่สิบไม่เป็นไรแค่เสียสองสายฟ้าเองไม่ได้อะไรขนาดนั้นไงเออกลับไปมาครับอันนี้สามสิบตอนนี้จ้า โอ้ยางรถนะครับหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยอันนี้จ่ายมาร้อยสามสิบต้องทอนสามสิบโอเค น้ำมันนะครับเอ้ยเราตั้งค่าเป็นหกเอ้ยเป็นสี่สิบแล้วไม่ใช่เหรอทำไมมันยังซื้อแค่เป็นสามสิบอยู่เลยอ่ะไม่เข้าใจร้อยขอบคุณครับผม ไอ้ก็น่าเชื่อข้างในครับผมยางนะครับหนึ่งร้อยเอ้ยอีกตัวหนึ่งสิเอออ่านี่ไงสี่สิบทอนหกสิบขอบคุณครับสี่สิบนะครับขอบคุณครับอ่าโอเค ตอนนี้ก็หมดแล้วเดี๋ยวเราสั่งมาต่อแล้วกัน สี่ร้อยเก้าสิบสองอันก็เป็นแปดร้อยใช่ปะโอเคสั่งมาก่อนอ๋อไม่ใช่นี่หว่าอุ้ยพี่ท่านนี้ซื้อเยอะนะครับเนี่ยเอ้ยไม่ได้ซื้อแค่สองชิ้นร้อยสี่สิบห้าขอบคุณครับไอ้ แม็กนะครับหนึ่งร้อยห้าตอนสี่ห้าขอบคุณครับน้ำมันแล้วก็แม็กนะครับร้อยสี่ห้าขอบคุณจ้า ยางสองเส้นสองร้อยครับเอ้ยดีกว่าขอบคุณครับให้เรากดราคาอีกไหมโอ้โหแม็กตอนนี้คือหมดแล้วของหมดของหมดอ่ะเออแป๊บนะเราต้องสั่งของมาเดี๋ยวสองร้อยห้าขอบคุณครับมาจ้าขายราคาก็โอเคนะไม่เสียหายใช่ไหมโอ้โหตอนนี้คือไม่ค่อยจะได้ยินเสียงผมแล้วนะครับผมว่าเพราะฝนตกหนักนะโอเคยางยางเหลืออยู่สองก็ตอนนี้เราปิดร้านแล้วเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวขอเอาอันนี้ใส่ก่อนใส่ชั้นวางก่อนน้ำมันเครื่องนะน้ำมันเครื่องเอาทิ้งเอ้ยแล้วจะกดทำไมก็โยนทิ้งเลยได้เออครับโอเคหมดแล้วทิ้งทิ้งทิ้งเออถังขยะอยู่นี่จ้าเอ้ยอ๋อยังเหลืออยู่หนึ่งเนี่ยอ๋อยังไม่หมดเลยเราใส่ไม่หมดนะเราใส่ไม่หมดเทหมดเอาดีทิ้งทิ้งเทครับมาแล้วจ้าพอดีที่ให้ลูกค้ารอนานนิดหน่อยอันนี้ทอนหนึ่งครับครับยาอย่างเดียวนะครับหนึ่งร้อยพอดีขอบคุณครับอ่ะเดี๋ยวเราสั่งสั่งมาเพิ่มแล้วกันนะครับผมเออสั่งเป็นอะไรดีแม็กอันนี้ไหมแปดร้อยว่ะอ่าแม็กอันสองละกันแล้วเอาเป็นคราวนี้ไม่อยู่เท่าไหร่แปดร้อยอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราเอาลองนี้มาสักหนึ่งนะครับผมอันนี้คือเก้าร้อยเราได้ยางเส้นสามไหมโอเคพันสี่พันสี่ก็โอเคนะโอเค สั่งไป กดใช้ไป กดใช้ไป อันนี้คือแม็กครับ เอามาใส่ก่อนเลย เดี๋ยวเราจะเล่นเก็บเงินซื้ออันนี้ละอ่าอะไรนะ ชั้นวางนะครับผม ตอนนี้ชั้นวางก็ไม่พออุ้ย อันนี้เออ อันนี้ใส่ชั้นนี้ได้ปะอ่าได้ น่าจะเป็นแบบพัดลมแอร์นะครับผมนะสำหรับผมนะให้ดูก็น่าจะใช่แหละ มีอะไรอีกไหมตรงนี้ ไม่มีละกล่องอะไรก็ไม่มีแล้วเนาะ อ่ะปลดล็อกให้หมดเลยแล้วกันที่เราสั่งมาเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นยางนะครับผมยางอันใหม่แล้วเดี๋ยวเราตั้งราคากัน เออใช่เรายังแม็กอันนี้แม็กอันใหม่เราก็ยังไม่ได้ตั้งราคานะเดี๋ยวตั้งราคาก็เดี๋ยวยาง เออเข้าไปอ้าวก็ตั้งราคาเอร้อยยี่โอ้โหร้อยยี่สิบสองก็พอเอ้ยร้อยห้าปะเอ้ยร้อยสามสิบละกันอืมเอาร้อยสามสิบอ่ะร้อยยี่สิบห้าก็ได้ เออร้อยยี่สิบห้าโอเคครับผม แล้วแม็กตัวนี้หนึ่งร้อยสิบเอ็ดใช่ไหมอ่ะหนึ่งร้อยสิบสองเอ้ยไม่ได้เดก็สี่แล้วกันอ่ะได้อยู่เก้าสี่ไม่เสียหายโอเคครับโอเคแล้วร้อนไปเลยโอ้โหฝนตอนนี้คือแบบฝนมันตกแรงขึ้นว่ะทุกคน ผมก็จะพยายามพูดให้ดังนะครับผมนะเออก็ดังอยู่แล้วแหละไมค์ก็ใกล้ปากอยู่เนาะเออมันก็ดังอยู่นะแต่มันจะได้ยินเสียงมันชัดไงประเด็นนะเออใช่ไหมเดี๋ยวเราสั่งชั้นกันนะครับผมเออเอาชั้นวางห้าร้อยดีกว่าอ่าโอเคเก็บเงินนิดเดียวเดี๋ยวก็ได้แล้วโอเคถ้ามาพอดีร้อยห้าห้าขอบคุณครับโอ้ค่าวันพอดีเลยมาจะเปิดร้านต่อ Coasting เดี๋ยวเกม Coasting รอก่อนนะครับผมนะเกม Coasting ผมน่าจะได้ลงเป็นวันวันจันทร์นะครับผม ถ้าไม่วันจันทร์ก็วันอังคารนะครับผม ก็ตอนนี้ก็คลิปนี้น่าจะลงก่อนนะครับผมนะคลิปเนี้ยเกมเนี้ยเกมอะไรวะ Car Mechanic เออ มันจะได้ลงก่อนนะครับผม รอก่อนเนอร์ใครที่รอเกม Coasting นะครับผมตัวนี้ก็กำลังตัดอยู่ครับผมนะ เกมนี้ได้ลงได้ลงก่อนนะครับผม เพราะว่าเกมนี้ผมเออแล้วจะกดออกจากอันนี้ทำไมเราเคาน์เตอร์ทำไมเราเพราะว่าเกมนี้ผมอัดก่อนเกมเกม Coasting นะครับผมนะ ก็รอเวลาสักนิดนึงนะครับผมโอเคอีกนิดเดียวเราจะซื้อชั้นวางได้แล้วมาครับสี่สิบโอเคครับไม่ต้องทอนมาครับ คือผมเอ่อพยายามจะเล่นเกมอื่นเยอะๆนะครับผมก็ไม่ได้ว่าจะเล่นเกมแค่นี้ครับผม ส่วนเกมซูเปอร์มาร์เก็ตผมจะเล่นอีกเวอร์ชัน อีกเวอร์ชันผมจะเล่นผมจะกลับมาเล่นนะครับผมแต่เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับนะเวอร์ชันที่ผมเคยเล่นหยุดที่ part หนึ่งเลยอ่ะหยุดที่ part แรกเลย ผมก็ไม่ได้ลงคลิปอีกเลยอ่ะเออเดี๋ยวผมจะเล่นเวอร์ชันนั้นละกันนะครับเวอร์ชันตัวเกมนั้นละกันนะครับผมนะก็แค่ part เดียวเองแล้วก็ผมก็ไม่ได้ลงอีกเลยเออนอกจากโทรศัพท์มัน lag ไง แล้วผมก็ลบเกมทุกเกมออกเลยไง เออ อ่าเดี๋ยวเราซื้อละกันนะครับผมห้าร้อยใช้เงินแค่ห้าร้อยไป โอเค แม็กนะครับ อันนี้ เออหนึ่งร้อยสิบห้าครับ มาครับ พัดลมนะครับผม เรียกว่าที่จริงมันเรียกเป็นพัดลมพัดลม พัดลมแอร์แหละนะถ้าผมจะไม่ผิดนะครับผมนะเอออะไรประมาณนั้นเนาะโอ้แม็กแม็กรถคือหมดโอ้โหใกล้หมดแล้วอ่ะคิดดูดิสองอย่างนะครับผมสองร้อยสี่สิบสองเนาะแล้วก็แค่ทอนสองโอเคอันนี้อันเดียวนะครับผมก็สี่เอ้ยเดี๋ยวอันนี้คือหมดแล้วเหรอน้ำมันเครื่องอ๋อยัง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 เหลือเยอะอยู่ยางรถนะครับร้อยยี่สิบห้าโอเคตอนนี้เรามีเงินละอืมโอ้ ใส่สูทมาซื้อ อันนี้คือคุณพี่ใส่สูทมาซื้อแบบซื้ออะไรครับผมน้ำมันเครื่อง คือคุณพี่ไปซ่อมรถเหรอครับเนี่ยโอ้โหใส่สูทใส่สูทไม่อย่างเราอย่างเท่โอ้ยใส่สูทอย่างเท่มาซื้อน้ำมันเครื่องแม่ คิดได้ไงครับเนี่ยอืมสี่สิบขอบคุณครับ ใช้ไปดินี่คืออะไรวะอ๋อชั้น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 เป็นชั้นวะเอออันไหนด้านหน้าวะอ๋ออันนี้น่าจะด้านหน้าโอเคเราวางตรงไหนก็ได้เนาะเราไม่ซีเรียสโอเค วางอย่างนี้แหละเออได้แล้วนะเดี๋ยวเราจะได้ซื้อของมาใส่ไง เอ้ยทำไมมันกดยากกดเจนจังตอนนี้คือหมดแล้วนะครับผมแม็กรถกับยางรถหรือเปล่าโอ้ยยางรถยังเหลืออีกกี่เส้นนะสองหรือสามเส้นอ๋อเหลืออีกเส้นเดียวที่พี่คนนี้ซื้อมาตอนนี้ทอนหกเอ้ยหกหกหกขอบคุณครับมาจ้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้าอืมเอ้ยไม่ใช่ทอนห้าขอบคุณครับยางเดี๋ยวขอปิดร้านก่อนนะครับผมตอนนี้เอ้ยไม่ต้องปิดหรอกขายไปนี่แหละเออแล้วก็ซื้อแค่ซื้อของเข้ามา มันมีอันไหนบ้างที่เรายังไม่สั่งนะอ่ะเดี๋ยวอันนี้แปดร้อยโอเคแล้วน้ำมันนะครับผมเราก็เอายางมาพันสี่เอาแม็กมาอีกเป็นพันแปดสิบเจ็ดไม่พอวะไม่พอปะเอ้ยเอ้ยไม่ใช่กดผิดเอาอันนี้มาเป็นอะไรนะเบรกอะไรเนี่ยแล้วก็เป็นถังน้ำมันเอาแม็กพันสามแล้วเออส่วนไอ้พวกนี้เอาเป็น แบตเตอรี่พอปะพออยู่นะเอ้ยพันเก้าไม่พอว่ะเออเดี๋ยวเอาใหม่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 เบรกถังน้ำมันแล้วก็แม็กรถแล้วก็เอาเป็นยางไม่พอว่ะ อ่ะเอามาแค่อีกอันสามอย่างนะเออน่ะน่ะน่ะเออไปพันสามนะเออ โอ้โทษทีครับที่ให้เรานานโอ้โหสองอย่างนะครับร้อยแปดขอบคุณครับแล้วก่อนนะครับผมคือตัวนี้สินค้า หมดร้านนะครับผมนะอืมรอสักครู่นะครับเออนี่เท่าไหร่อ๋อสี่สิบขอบคุณครับน้ำมันเครื่องอย่างเดียวครับผมสี่สิบ ไปใช้ไปน้ำมันเครื่องสองป๋องแปดสิบขอบคุณครับ โอเค ของมาแล้วอันนี้เป็นถังน้ำมันวางในนี้ได้โอเคโยนทิ้งก่อนเฮ้ยคุณพี่ยังไม่ได้ตั้งราคาเลย คุณพี่ซื้อไปแล้วยี่สิบสี่เอาแม่งสามสิบเลยไม่สนครับผม เอาเท่าไหร่นะอุ้ยอุ้ยไม่ได้วะสี่ใช่ไหมเราเอายี่สิบหกก็พอสักครู่ครับโอ้โหซื้อกันแล้วอ่ะโอ้ขาดทุนเลยอ่ะโอ้โห คือเราต้องปิดร้านก่อนไงไอ้นี้ได้โอเคนะเออปิดร้านก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวเราจะได้นี่ไงเอาของมาใส่ไงเออ แปดสิบขอบคุณครับ แค่นี้ครับห้าสิบเอ็ดโอเค ห้าสิบจุดห้าศูนย์ขอบคุณครับมาครับพี่ผู้ชาย ถังน้ำมันเดียวนะครับผมสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ขอบคุณครับเทมันเห็นจะเป็นอะไรคืออะไรเอ่ยเป็นเบรกใช่ปะ ถ้าจำไม่ผิดเบรกหรืออะไรวะโทโบปะ คืออะไรวะ อ่ะเดี๋ยววางไปก่อนเพราะเบรกนะครับผมน่าจะเป็นเบรกจริงอะเออนะเอออะไรประมาณนี้นะเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกหรือแต่วะไม่รู้อะไม่เคยซ่อมรถยนต์นะครับซ่อมแต่รถมอไซค์โทษที <laughs> ผมซ่อมแต่มอไซค์หาผมไม่รู้หาคือผมซ่อมแต่มอไซค์ไงขี่รถตัวเองไงผมก็ซ่อมเป็นประจำแต่หลังๆมันไม่ค่อยได้ซ่อมละแล้วไม่ค่อยได้ขี่ด้วยอันนี้คือแบบจอดทิ้งไว้อะคิดดูเลยไม่ได้ขี่ด้วยซ้ำไปจอดทิ้งไว้อะตอนนั้นจอดทิ้งไว้เป็นเดือนสองเดือนแล้วอะไม่รู้กี่เดือนแล้วไม่ได้ขี่เลยขี่รถไอ้ไอ้นี่ของน้องนะครับผมน้องข้างบ้านยืมรถยืมรถเขาขี่อะคิดดูรถตัวเองมีไม่ขี่เออ เดี๋ยวเราเอาแบตเตอรี่มาแล้วกัน อันนึงอันนี้พันแปดพันห้าไม่พอว่ะ โอเคเอาแบตเตอรี่มาก่อนแล้วกันหกเนี่ยไปจะไปไหนอ่ะอ๋ออยู่นี่เอ๊ะทำไมมันแบบอะไรวะ ต้องขยายอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ยเฮ้ยใส่ข้างบนไม่ใช่ใส่ข้างล่างเออแบตมาแล้ว เดี๋ยวผมขอตั้งราคานี้ใหม่ดีกว่าตั้งราคาที่มันแบบเลขดีๆเลขกลมๆก็คือ เอ้ยอันนี้เราจะไม่ได้ตั้งนะเออใช่เราลืมตั้งเลย โอ้โหขายแพงอยู่นะร้อยสี่สิบสามใช่ไหมเราเอาร้อยห้าสิบก็พออ่าใช่เดี๋ยวนะโอเคร้อยห้าสิบนี่ไงเป๊ะเลยนะเออใส่เราใส่เป๊ะอยู่แล้ว อ่ะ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 อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ กดฟรีแล้วกัน อ๋อเราคือคุณจะได้นี่เพิ่มไง อันนี้ยี่สิบหกเหรอ ไม่เอาอ่ะมันได้นิดเดียวสักสามสิบแล้วกัน เสียแค่สายฟ้าเองเออไม่เป็นไรหรอก กดไปโอ้โหใช้ใช้สี่เลยว่ะ โอเคโอเคเอาเป็นยี่สิบหกก็พอละยี่สิบหกที่เราตั้งเมื่อกี้โอ้ยเลื่อนยากเหลือเกินมันไม่เหมือนเกมโคชชิ่งไง ที่แบบมันพิมพ์ได้เลยอ่ะเออโอเคราคาเท่าเดิมข้ามวันไปนะครับผมเปิดร้านกันต่อเลยตอนนี้เล่นเกมเดี๋ยวค่อยๆเล่นขยายร้านไปอีกทีแต่คือผมอยากปลดล็อกไอ้นี้ด้วยวะนั่นมันคืออะไรวะมันใช้สองพันเลยเหรอโอ้โหเก็บเงินนิดเดียวเป็นไรเก็บเงินนิดเดียวเก็บเงินนิดเดียวสองพันสองพัน นะอุตส่าห์ได้ห้าเปอร์เซ็นต์คืออะไรวะร้อยร้อยสามสิบเอ็ดมันช่วยอะไรวะบวกห้าเปอร์เซ็นต์เหรอคือเราจะได้ขายของเพิ่มใช่ไหมอะไรประมาณนี้ใช่ไหมเออใช่ว่ะเออใช่เฮ้ยแม็กเอ้ยอ๋อเราลืมสั่งนี่เพิ่มอ่าไม่เป็นไรแต่ว่ามีของไอ้พวกนั้นอยู่ เอ่อทอนสิบใช่ไหมไม่รู้อ่ะบวกห้าเปอร์เซ็นต์มันนี้มันคืออะไรผมยังไม่รู้เลยถังน้ำมันนะครับเอ่อยี่สิบหกอย่ากดเลขผิดอ่ะอ่าใช่เฮ้ยพี่ปีคันนี้ซื้ออะไรอ่ะโอ้ยซื้อเยอะซะด้วยสามอันหรือเปล่าสามอันหรือสองอันโอ้โห ลงทุนซื้อเลยนะครับสามร้อยทอนสามสิบขอบคุณครับมาโอ้สองอันนะครับเป็นสามร้อยโอเค เฮ้ยสามพันได้ไงสามร้อยสามร้อย อีกนิดเดียวเดี๋ยวเราแต่ผมจะปลดล็อกอันนี้ไปด้วยนะครับผมว่ามันคืออะไรนะผมจะปลดล็อกเลยผมอยากรู้ไงว่ามันคืออะไรของก็จะหมดอ่ะเนาะ อ๋อไม่เป็นไรหรอกเราเอาสักประมาณ มันใช้สองพันใช่ไหมอ้าวสองพันโอเคเดี๋ยวขออีกประมาณห้าร้อยได้ไหมขอห้าร้อยห้าร้อยก็ได้เออเผื่อก็รู้ซื้อของตอนนี้ สองร้อยสี่สิบทอดิขอบคุณครับแบตเตอรี่อันเดียวครับผมเก้าสิบขอบคุณครับเออเดี๋ยวเราค่อยซื้อแบตเตอรี่มานะแบตเตอรี่เดี๋ยวเราแบตเตอรี่มันใช้อยู่ห้าร้อยใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่สี่ร้อยเก้าสิบโอเคเราจะซื้อเป็นน้ำมันเครื่องอ่าใช่เป็นน้ำมันเครื่องมันใช้สี่ร้อยเท่าไหร่ไม่รู้ผมก็ลืมอ่ะไม่เป็นไรเอ่อทอหนึ่งแค่หนึ่งเนาะโอเคเดี๋ยวเราสั่งก่อนสั่งอ่ะนี่มาสี่ร้อยเก้าสิบเดี๋ยวเราลองปลดล็อกดูไหมนะผมอยากรู้สองพันอ่ะไปไม่เสียหายไงคุณส่วนไหนวะผมขยายอันไหนไปเนี่ยอะไรวะเครื่องไหนวะผมยังไม่รู้เลยผมขยายอันไหนนะค่อยดูหนึ่งร้อยสิบหกขอบคุณครับแบตเตอรี่อันเดียวผมเก้าสิบทอนสิบจ้ะครับจ้ะมาจากถังน้ำมันยี่สิบหก มาครับตอนนี้ของมันจะเฮ้ยแล้วเงินจะพอไหมเนี่ยเอ้ยพอพอนี่ไงเราสั่งน้ำมันเครื่องมา ถ้าจะจบแค่อะไรเข้าใจมันคือขยายไหนอ่ะอันนี้เหรอนี่คืออะไรเรายังไม่ได้เข้ามาดูเลยวันนี้มันดูอะไรอ่ะเข้าไม่ได้อ้าวแล้วเราเสียเงินขยายอันไหนวะแล้วเราเสียเงินขยายอะไรเนี่ยผมยังไม่รู้เลยเออเสียเงินฟรีอีกแล้วเหมือนในชีวิตจริงเสียเงินฟรีน่ะซื้อของมาบางทีมันก็แบบไม่ค่อยได้ใช้ไงอ๋อ ขายรถด้วยเหรอเฮ้ยเจ๋งว่ะเราเพิ่งรู้นะเนี่ยโอ้ยมีอะไรบ้าง อี ซี โอ Cruiser Speed Speed ไม่รู้อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อย อ๋อ ที่เราปลดล็อกคือแบบขายรถได้ด้วยเฮ้ยเจ๋งว่าเจ๋ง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 เชฟหา ตีสองอ่าไม่ใช่โยนทิ้งครับอ๋อคือขายแล้วนี่เองที่เราปลดล็อกไปนึกว่าเอ้ยไม่ได้จะโยนทิ้งจะเอามาวางเอ้ยติดแต่เกม coding หรือเปล่าเนี่ยโยนทิ้งอะไรก็ไม่รู้เออโยนทิ้งน้ำมันเครื่องอันเดียวครับผมสี่สิบตอนนี้ปวดขาไม่ไหวแล้วอีขอบคุณครับสองอันแปดสิบจ้ามาครับอ่าเอ้ยสี่สิบสิบไม่ใช่แปดสิบ ดูผิดดูผิดดูผิดโอเคเดี๋ยวเราอ่าเราเพิ่งรู้เนาะว่ามันขายรถได้ด้วยวะเอ้ยเจ๋งว่ะผมเพิ่งรู้เหมือนกันเดี๋ยวเอานี่มาขายด้วยแล้วกันไอ้ถังน้ำมันอ่ะเออมาใช้ห้าใช้สายฟ้าไปเลยให้ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเราไปเล่นนอกรอบเอ่อต้องต้องใช้เน็ตไงในการดูเนาะเอ้ยไม่ใช่ยี่สิบขอบคุณครับมาครับแปดสิบครับผมทอนสามสิบขอบคุณครับเอ่อสักครู่นะครับเดี๋ยวผมมาของมาจัดเรียงร้านค้าก่อนตอนนี้เอ้ยไม่ไม่ได้จะโยนทิ้งอีกแล้วอะไรวะเป็นอะไรวะกับการโยนทิ้งน่ะมา ผมว่าผมต้องขึ้นราคาไอ้นี่อีกนิดนึงว่ะเอาเป็นยี่สิบแปดโอเคนะไอ้ถังน้ำมันอะใช่ไหม วางไปเราต้องวางเยอะๆครับผมให้สินค้ามันได้เยอะๆเอออ๋อลูกค้ารอโอเคแปดสิบขอบคุณครับใช้เป็นบัตรเครดิตเอากดเลยเออ สองนะครับสองสองถังขอบคุณครับถังน้ำมันนะครับผม อ๋อแปดสิบขอบคุณครับ โอเค ยี่สิบหกเอออ่ะลูกค้ามาอีกคนมาลูกค้าคนนี้ก็พอแล้วปิดร้านดีกว่าโอเค สี่สิบคนสุดท้ายแล้วเนาะโอเครีบมาครับ จะได้ปิดร้านแล้วครับผมตอนนี้เลเวลมันขึ้นเร็วนะดูดิแป๊บเดียวเลเวลแปดแล้วคือเราแบบต้องเก็บเงินด้วยเออโอเค ก็คือผมต้องเก็บเงินนะครับผมซื้อซื้อรถนะครับผมดูดิรถหนึ่งคันมันใช้เท่าไหร่นะผมลืมดู สามพันสี่โอเคสามพันสี่เฮ้ยเรารวยได้นะใช่ไหมเราเก็บเงินแต่ผมไปเล่นนอกรอบนะครับผมไปเล่น เล่นเก็บเงินมาสักได้ประมาณระยะหนึ่งแล้วเราก็จะซื้อรถมาขายกันหลังจากนั้นเราจะขายแต่รถนะครับ ขายแล้วแล้วก็เราจะขายไอ้พวกสินค้าพวกนี้ด้วยนิดหน่อยนะครับผมอ่าโอเค ก็ได้ประมาณเท่านี้แล้วครับผมนะ โอเคครับผมนะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ผมกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับผมนะครับผมสำหรับนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับบาย